สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้ลงนามในกฤษฎีกาฉบับหนึ่งบังคับให้บรรดาผู้ซื้อในรายชื่อประเทศที่ไม่เป็นมิตรจะต้องเปิดบัญชีสกุลเงินรูเบิลและสกุลเงินตราต่างประเทศกับธนาคารก๊าซพรอมสำหรับจ่ายค่าอุปทานก๊าซธรรมชาติทั้งนี้ผู้ซื้อจะโอนเงินที่จะชำระไปยังบัญชีของก๊าซพรอมซึ่งเป็นในรูปสกุลเงินตราต่างประเทศจากนั้นธนาคารแห่งนี้ก็จะแปลงเป็นเงินรูเบิลและโอนไปยังบัญชีสกุลเงินรูเบิลของผู้ซื้อเพื่อจ่ายค่าก๊าซของรัสเซียต่อไป ในขณะเดียวกันมีรายงานว่าอัตราเงินเฟ้อในเยอรมนีนั้นเนี่ยตอนนี้ก็กำลังพุ่งทะยานแตะระดับสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีโดยประมาณการว่าดีดตัวขึ้น เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากข้อมูลเบื้องต้นของสำนักงานสถิติแห่งชาติเยอรมนีที่เผยแพร่เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้แล้วมันยังเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพุ่งขึ้นของดัชนีราคาผู้บริโภคของเยอรมนีซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคเป็นผลสืบเนื่องมาจากการพุ่งขึ้นของราคาพลังงานแล้วก็ทะยานขึ้นเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาก๊าซธรรมชาติและผลิตภัณฑ์น้ำมันเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอีกครั้งและกำลังก่อผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่ออัตราเงินเฟ้อระดับสูงสำนักงานสถิติแห่งชาติของเยอรมนีนั้นได้ให้ข้อมูลพร้อมกับระบุว่าอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันคล้ายกับที่เยอรมนีตะวันตกเคยเผชิญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือเกือบหนึ่งทศวรรษก่อนที่พวกเขาจะรวมชาติกับเยอรมนีตะวันออกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำนักงานแห่งชาติเยอรมนีนะครับซึ่งเป็นสำนักงานสถิติแห่งชาตินั้นระบุด้วยว่าการดีดตัวของดัชนีในส่วนของราคาผู้บริโภคยังได้มีปัจจัยหนุนจากภาวะคอขวดของห่วงโซ่อุปทานจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนื่องจากว่ามันเป็นปัจจัยที่ดันราคาเพิ่มขึ้นอย่างมากทั้งนี้ตัวเลขเงินเฟ้อขั้นสุดท้ายของเดือนมีนาคมนั้นจะมีการเผยแพร่อีกครั้งหนึ่งคือในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเวลานี้เนี่ยก็ความต้องการของพลังงานนะครับที่ทำให้ราคามันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆยังทำให้เยอรมนีชาติเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ของสหภาพยุโรปปรับลดประมาณการการเติบโตทางเศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบสอง จาก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าเวลานี้เนี่ยเรื่องของพลังงานนั้นบริษัทเชลซึ่งเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของสหราชอาณาจักรจะไม่สามารถเนี่ยครับชำระเงินซื้อก๊าซธรรมชาติของรัสเซียได้สืบเนื่องมาจากมาตรการคว่ำบาตรของ สหราชอาณาจักรที่มีต่อรัสเซียนั่นเองซึ่งล่าสุดนั้นดมิทรี เปสคอฟโฆษกของกระทรวง ขออภัยล่าสุดนั้นดมิทรี เปสคอฟโฆษกของรัฐบาลรัสเซียนั้นเนี่ยครับได้มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าก็เรื่องของดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็ลอนดอนต้องการเป็นผู้นำทุกอย่างในการที่จะต่อต้าน รัสเซียแม้ว่ากระทั่งพวกเขานั้นเนี่ยจะอยู่เนี่ยนะครับหรือว่าจะดำเนินการต่างๆนั้นก็จะต้องทำตามในสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นกำหนดแล้วก็นี่เป็นเวลาที่บอกว่าพวกเขาก็คือจะต้องชดใช้โดยสิ่งที่ถ้าหากว่าเชลนั้นไม่สามารถชำระค่าก๊าซให้กับทางด้านรัสเซียได้รัสเซียนั้นก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการในการจัดส่งก๊าซให้กับทางด้านสหราชอาณาจักรหรือว่าจะต้องหยุดส่งก๊าซให้กับอังกฤษนั่นเองครับ